อ่า
ใหญ่กว่าไอ้3 ปออีก
อ๋อปลไอ้ใหญ่กว่าสามปอโอเค
นะ อันนี้คือเป็นการสังเกตในมุมมองที่เราเข้าไปอยู่กับเจ้าหน้าที่แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่ในศาลเขามีอะไรไหมเจ้าหน้าที่ในศาลเขาไม่มีอะไร
อ๋อ อ่าเขาทำตามหน้าที่
มันเป็นแค่สำนวนของ นอกเครื่องแบบที่เข้าไปไอ้นี่
อ่า ที่ส่งมา
ใช่แต่ในการปฏิบัติหน้าที่คือตอนนี้คือ
ที่เข้าไป ในม็อบ
ในกลุ่มของรูปคดีคือเขาก็ไม่ให้พูดอะไรมาก
อ่าโอเค
ส่วนในกลุ่มของน้องตะวันอ่ะ ก็มันก็มีบ้างแต่ว่าพวกแม่สองคนก็ได้ทำการที่แบบว่าเดี๋ยวจะ เอาหลักฐานที่เรามีในวันนั้นว่าเราถูกกล่าวหาว่าเป็นอย่างไรและจะยื่นในกรณีของน้องด้วยว่าสาเหตุอะไรที่พวกเราถึงอยู่กันแบบนั้น
อ่า อ่า อ่า
ทำกันแบบนั้นออกตัวกันแบบนั้น
อ่า
เพราะมันมีรูปที่ชัดเจนมาก
โอเคนี่คือการต่อสู้ด้าน
ใช่ ใช่
คดีกับ157เจ้าหน้าที่
แล้ววันนี้ก็คือศาลเขาก็ไม่ให้อะไรมากนอกจากให้เราเลี่ยงกับ
อ่า
กลุ่มแบบคือเป็นการทำกิจกรรมที่เยอะๆหรือไอเนี้ยคือให้เรา save ตัวเราแต่ที่เรา กลัวที่สุดคือกลุ่มน้องมากกว่าลูกนะเพราะตอนนี้คือกลุ่มน้องแต่เรื่องระยะเวลาอะไรเราไปไหนได้ ห้ามออกไปยูเครนอย่างเดียว
ภาคไปยูเครนอย่างเดียว
ถ้าไปยูเครนหมดสิทธิ์แล้วต้องไปเขียนใบลาออกแล้วว่าเราไม่สามารถไปได้แล้ว
เออ
ครับแค่นี้ไม่มีอะไรค่ะ
โอเคก็เป็นกำลังใจ
นุ้ยแล้วคดีอื่นที่นุ้ยโดนเนี่ยจะโดนดึงมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
อ๋อ ไม่โดนค่ะไม่โดนไอ้ส่วนคดีเก่าคือไม่โดนตอนนี้คือเราโดน5ข้อกล่าวหาน้องก้องเขาโดนแค่4แต่หนูโดนเพิ่มหมิ่นประมาทมา1ข้อกล่าวหา คือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ก็ไม่รู้ไปดูหมิ่นตรงไหนเพราะว่าบอกแล้วอ่ะ
ก็ด่าหน้าหีเขาเปล่า
ไม่เลยนะไม่ด่า
อ๋อไม่ได้ด่าเหรอ
ไม่ด่าเพราะว่าคำพูด
เพราะหน้ามันเหมือนไม่ได้ด่า
อ๋อหน้าเหมือน
หน้ามันเหมือน
นั้นก็เลยบอก ฝ่ายสอบสวนเขาแล้วเขาบอกว่า คำนี้ไม่ใช่เป็นของ แม่นุ้ยนะแต่ว่าเป็นของน้องอีกคนนึงแต่คำพูดของหนูคือเป็นคำพูดที่ว่าการให้การคือไอ้เบอร์2นั่นน่ะมึงเป็นใครถึงมึงมาจับน้องมึงมามัดข้อเหยียบน้องแบบนี้อันนี้คือเป็นคำว่าแต่ทนายเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
เราก็รอกันไปสู้ในศาลเรารอยื่นเรื่อง
ครับ
แต่ตอนนี้คือกำลังใจคืออยากให้น้องตะวันมากกว่า
ถูกต้อง
ในที่หนูเห็นนะอยากให้พวกพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ตามน้องค่ะตามน้อง
ตามน้องตะวันดูแลน้องตะวันลูกหลานเรา
ตามน้อง3 คนที่กำลังจะโดนถอนประกันแค่นั้นแหละ
อ่านั่นแหละ
นะที่มานี้
น้องตอนที่เหลือที่ห้า
แต่สำหรับน้องตะวันถามว่าภูมิใจและดีใจไหมภูมิใจนะที่แม่ได้โดนเหมือนกับหนูลูก
<laughs>
พี่ก้องเป็นไงบ้างครับพี่ก้อง
ก็ ไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ทั้งที่เราก็หวังดีในการช่วยน้อง ว่าเราเห็น อะไรมาที่มันไม่ถูกต้องที่ผมเค
ใส่หลวมอ่ะ ใส่หลวมนะ
ยพูดไปแล้วว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราต้องนำเสนอ
โอเค
แล้วที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาอุ้มน้อง ไม่มีการแสดงบัตรไม่มีการ แสดงตัวอะไรทั้งสิ้นบัตรเบิดก็ไม่มี
อันนี้ เป็นใบเสร็จ
และมีหนำซ้ำ
ชาร์จแบต
วันเกิดเหตุจะหนีอีก
ตัวชาร์จนะฮะ
นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น เราพยายามที่จะเอานำตัวเนี่ยนำคุณตำรวจเนี่ยคำเดียวที่อยากจะได้ยินคือคำขอโทษ
power bank นะครับ ตรงนี้ทางศาลนะ เสียเงิน 200,000 นะครับ
ที่จะมาขอโทษน้องตะวันเท่านั้นเองนะ
ก็ มา
ครับ แต่ว่า
power bank นะครับ
ในเมื่อตำรวจ เขา
power bank นะครับ
บุคคลที่ใส่เสื้อดำเขา
แล้วก็
นำตำรวจ
รหัสนะฮะ
เข้าไปหน้าวังสาปทุม แล้วก็มีการดันลงดันรั้วกันเนี่ยมันก็เกิดปัญหา
ตัวชาร์จนะฮะแล้วก็ไปเสร็จนะฮะ
ว่าเราไปขัดขวางเจ้าหน้าที่
โอเค ถือว่าเป็นของขวัญ
ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่
โอเคโอเคโอเค
ใจจริง ๆแล้วอะเราแค่ต้องการไอ้คนเสื้อขาวที่ใส่เสื้อเบอร์2เนี่ย มาขอโทษน้องเท่านั้นจบ นะถ้า ไลฟ์ของไลฟ์เดียวที่เขาตามผมไปดักหน้าแท็กซี่ เพื่อเอาตัวของคุณตำรวจ ไม่ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า มาขอโทษน้องเท่านั้นปัญหาจบแล้ว คือผมต้องการแค่นั้น แล้วเขาก็มาแค่นั้นผมก็จุดยุติทุกอย่าง ก็คือหมดทุกอย่างก็คือ เขาก็ตามมานะครับ คดีก็ตามมาแบบนี้
คดีสองคดีโดนยักยอก
ก็อยากจะ
สองเพจแรก
ขอบคุณ
เขาเหมารวมเลยว่า
ใช่ก็คือ
ใช่ หวานแห
ทอดแห
ทะลุวัง
เขาทอดแห
ประมาณนี้
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทอดแหหมดเลยนะคะ
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมแล้วก็ที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในแก๊งทะลุวังด้วยความบริสุทธิ์ใจ คือเราไปได้ไปแจ้งความ
ใช่
ที่อปท ทั้งที่
ที่สอนอด้วย
สน.ด้วย
มีหลักฐานก่อน
ได้ มีหลักฐานก่อนที่หมายจะออกมาเรียกเรา
ก่อนที่เขาจะออกหมายมา
แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตาม
ไว้ต่อสู้ บนศาล
เรามาโดยตลอดไม่